โอเค สวัสดีกับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการ 123gamer TV นะฮะ ก็เป็นไง เห็นหน้าตาแปลกประหลาดนะฮะ มันไม่ใช่คอมนะฮะ ก็คือมือถือของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ ก็คือมันเป็นแบบธีมโทรศัพท์นะฮะ แต่ว่าเป็นของ Windows 7 นะครับ เป็นไงนะฮะ ใครอยากได้ก็ไปที่ลิงก์ผมเลยนะฮะ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ก็เรามาดูของอะไรเนี่ย เรามาดูดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวเหลืองๆนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเมนูนะครับ ตัวเหลืองๆนี้นะฮะ คือเมนูนะครับ นี่เห็นไหมเมนูเหมือนเนี่ย เป็นไงครับ ก็เนี่ย โอเค แล้วก็ music ครับ music ก็เป็นเพลงนะฮะ เป็นไงครับ ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ก็ใครอยากโหลดนะฮะ บอกอีกครั้งนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป description นะฮะ เป็นไงครับ นี่ครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เป๊ะๆเลยนะฮะ เป็นไงครับ กดตรงนี้ก็มีอะไร sit down sit down อะไรเนี่ยนะครับ นี่ครับ เวลาโหลดเสร็จนะฮะ หน้าตาแอปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมกดค้างอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย โอเคครับ Windows 7 นะฮะ อ่านถูกอ่านผิดต้องขออภัย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็แชร์ Wi-Fi ด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เน็ตก็ไม่แรง โอเค สำหรับ Modern Combat นะฮะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งที่ผมบอกว่าจะแบบมาเล่นนะฮะ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะมือถือผมมันช้านะฮะ ก็คือแบบมือถือผมมันอืดนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัย ตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะฮะ โอเค ก็ประมาณสัก 3-4 เดือนนะฮะ ก็จะได้อัดเกมแบบดีๆนะครับ ตอนนี้ผมก็สรรหาเกมกากๆมาอยู่นะครับ โอเค ขอพูดอีกครั้งนะฮะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายจ้า